ครับพี่น้องครับ หลุด ครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีอย่างไรครับเปิดงานครับสวัสดีครับ
โอ้ยข่อยว่าได้ถ่ายฮอตคลิปอยู่ บ่ทันถ่ายฮอตคลิปอยู่เปิดงานครับมานะ
เปิดแล้วบ่
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านบ่ครับเนี่ย อ๋อผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้ยพี่น้อง เอาก็เปิดง่ายเปิดได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้ท่านท่านท่านผู้ใหญ่บ้านครับท่านท่านมือรุ่นท่านโทรศัพท์มาเปิดกันเลยจ้ะ
โอ้ย
อ่ะ เออบ่เสียเวลานะครับอ่ะ นะครับนานที่ปีหนนะครับจังสิมีงานแบบนี้เกิดขึ้นนะครับปีละเทือคืองานกฐินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับหลังจากเล่นจบเดี๋ยวนี้แล้วนะครับลูกแพรอุไรพรกสิริมัดจำกับไอโอโมไว้เลย นะครับอันนี้คือหมอลำมัดจำเจ้าภาพ <laughs> บุญพเวทกสิมา บุญบกไฟบุญบกไฟมีบ่หือบ้านเอา บ่มี ครับผมร้อยกระทงมีบ่ ไปร้อยใส่ล่ะ <laughs> โอ้มีสาอยู่มีสาอยู่โอ้ย อ่อนดิ
มานี่มานี่
ก็มาใส่แต่ครับ
มาพี่น้อง เกิดอย่างขึ้นอีกค่ะพี่น้องกำลัง ลูกแพ้อยู่เทิงเวทีอยู่เจอ บ่รู้ว่าเกิดอย่างขึ้นขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่าไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้อีกแล้วปลั๊กช็อตจ้าพี่น้องจ๋าไฟบ่พอเด้อ จ้าไปเลยค่ะเอาเอาตังค์ทอนมาเด้อลูกเด้อ จ้า นะคะ มาดูหมอลำเพิ่นกับพาได้ขึ้น ไฟมาช็อตอีก ใส่ไฟรถก็ได้คุณ เขาใส่ไฟรถเขาก็ได้ดอก พี่น้องคนกำลังมวนสำเด
สายดับเหมือนมันเป็นหยังดอกปลั๊กตัวนั้น
คนกำลังมวนพี่น้อง เกิดเหตุค่ะ พี่หมอดเก็บสายไฟแล้วพี่น้องเพราะว่า ไฟมันช็อตค่ะ ปลั๊กไฟมันช็อตอะค่ะ พื้นพื้นอื่นเนี่ย ผูกใส่ดีๆเปียง เอาพี่น้องมึงอยากน้ำสินพร้อมหมดเลยเอาเอา เครื่องสินหมดเลยเอา พอประธานได้ขึ้นเวทีกันจะคนซ้ำพี่น้อง
ชาติหยังชาติน้ำเฮาบ่ได้บ่
ชาตินี้ได้เยอะชาตินี้แหละไฟฟ้าไฟฟ้ารถเหมือนกันใช้ได้ค่ะ <laughs> อึบ ท่านขึ้นเวทีสำนอยาย
แม่แตกแม่
เอาเจ้าตีนางแตกเตีย โอ้เอา
ทางเทื่อเฮาก็บ่ไปต่อน้ำเขาได้อยู่วง
เสียบแล้วเสียบชาร์จชาร์จแบต
ชาร์จแล้วชาร์จแบตโอ้หมอแบต
หมอแบตเตอรี่
ใส่
แบตเตอรี่
ของเฮานี่แหละ
เพราะว่ายังว่าที่หาลังเทียมัน มันมันไฟมันเบิดหาลังเทียบางเทียเฮา
สิไปซิดเบ็ดยามคืนเนี่ย
พูดถึงว่าบ่มันเป็นซีเบิดหาลังเทีย ได้เตะได้แย่งอะนะแบบมันเบิดชาร์จจะโดนแล้ว หาลังเทียก็มี
สิไปยามเท่าแม่บ่
สิบอกสิเบ็ดเอาปลาไปส่งผู้เฒ่าผู้
ปลาควันเนี่ย
หัวหน้า บ่แล้วปลาน้ำไหลๆ
ปลาน้ำไหล
โอ้ถิ่มลงมาท่านโดนดึงดึงเอาดึงเอาแม่พอพอพอชั่วโมง
ปรากฏน่ะ
มาหอดหาโมงสี่สี่โมงสี่สิบห้านะ
ก็ไปสิอยู่ไส
ไปย้อนมึงก็ย้อนมึงก็น่า
อยู่ไสเฮ้ยเจน
อะไรวะ
โอ้ประตูน้ำมันเขื่อนชนบทน่ะ เออมันเป็นน้ำซี่นะ
อยู่เพื่ออย่าง
อำเภอชนบทเด้เขตบ้านจานี่แม่คุณ
อ๋อเจอเจอท้ายสามคนเนี่ย มาเดินไปบ่ ไอ้คอยมีหนามีตา
ไทยไทยง่ายเนาะไทยสามไทย
สองสามหนึ่ง
ในรอบจักปีนี่ ในรอบจักปีให้เฮาสามคน
ตั้งแต่ใช้หรอก็ไม่หาปีสี่ปี
โอ้บ่บ่บางนั่นเด้บางไงงานของไอ้เล็กใหญ่เด้
เออเออ
เล็กใหญ่ไป
เราต้องมองเราต้องมอง
สองปี
แต่บุญติด
นะ ผมจำบ่ผิดว่ะ
แม่นบ่
น้องสองห้องเราไปอาจารย์สอนเนี่ย
ไปจุยแล้วก็ไปหาพระสอน
แม่ นั่นหลังไฟที่ไทย แต่ว่าอยู่นี่อยู่นี่เราไปถามมืออยู่วัดม่วงหวาน
เดินไปญี่ปุ่นมาหน่อย
โอ้ยอย่าไปอย่าไป นี่จะไปอยู่บ่ ผู้ใดอยากไปเจ้าอยากไปบ่
ท่านมันมีคนพาไปได้เงินได้เข้าไปอยู่
ไหนมันก็มีนี่
ข่อยเว้าผิดข่อยจะไป
จุย มันโทรหาทางหาอยู่นี่แหละ
ข่อยเว้าผิดว่าข่อยนะ
เตอร์
ข่อยบ่ เตอร์ก็ไปเตอร์ก็อยู่บนลาเดี๋ยวนี้นักร้องกะกอกันอยู่บนลายายจุยก็พอได้อยู่ดอกไปรวด อันนี้ไป
ว่าสิบห้ามื้อกลับมาว่าได้ห้าหกหมื่นอยู่มันมาอยู่นี่แหละ
ข่อยไปบ่คุ้มดอกข่อยมันไปเก็บเงินหาเงินสิข่อยบ่บ่บ่เอา เบิดเงินสอดแจ้งได้อยู่ประมาณห้าใบ ใบละหมื่น ห้าสองเป็นสิบได้หมื่นเดียวไหมสอดแจ้งโคตรบ่สูง
หมื่นใบเป็นเงินเท่าไหร่ไปเนี่ย
หมื่นหมื่นใบได้เงินหมื่นเดียว
โอ้
ใบละใบละสองพัน
ใบละสองพันอ๋อสองพันเท่านี่นะ
หมื่นละหมื่นเพิ่น
อ๋อ
เอาเอาไฟลงก่อนเอาไฟลงก่อนให้เป็นต่อก่อน ต่อไปมันสปาร์ค
ไม่ใช่น่ะ ไอ้เอ้ยอี ผมเสียว่าไอ้ไปมาหลายหม่องแล้ว
เออ
บ่เคยตื่นเต้นที่สี่เนาะ
เออมันดีเลย
อันนี้รุ่นระทึกได้เนี่ย ผมต้องบอกไอ้นี่ว่า เอาอี
เออ
ตั้งแต่ไอ้เป็นศิลปินมา
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
บ่เคย ประสบการณ์ในชีวิต
ก็ดีได้ละบ้านๆเนี่ยนะโอ้โหดีอยู่บ้านๆโอ้บ่ต้องมากเรื่อง
อันนี้ แม่นี่ไอ้ นะครับถือว่าประสบการณ์ชีวิตหน่อยเนาะยังคืออันซีเรียสเลย
คันสิทาเวลาเนี่ยคันคันได้ทาเวลาคือจะบักใดบักนั้นบ่อายบ่ทันได้ขึ้นหรอก
เอามาแต่ไรเลย
เรียนไปโลด
โอ้ยสัว
ใส่ซองใส่ซอง
ทำตามมาเป็น
โอโม่
ครับ
โอ้ยสูสูบาม
ทำตามมาเป็นผู้ชาย
มารับ
จังเลย
ที่เนี่ย
ไปเหลือนะ อยาก
ว่า
ไปเสียกเว้ย
ทำตามมาเป็นผู้ชายที่ทำทำแก่
ว้าวได้
นี่ไหมฮะแม่ผมขึ้นไปข้ามผู้ยิ่งนะไปนอนนะครับไปนอนผู้ ข้ามผู้
ใช่ไหมเบิ้งก็ไม่
อะไรแต่ว่าเพื่อนเนี่ยคันไปบัวเนี่ยเป็นหลวงเจเลย
พอดาวพอดาวพอดาวมากพอดาวมาก
เจริญพ่อเอ้ยพ่อก็บ่ได้เข้าใจหยังไรลักลาใส่มาหำดูหรอ
อันนี้ไอ้โอมอน
ครับ
ไอ้อิดเราเห็นหนังเรื่องไหน
อัน เมื่อเอื้อนผมลงมาถ่ายหนังอยู่กรุงเทพ ประมาณว่ามันหลักการระบายไหม ตอนว่าอัน บริษัทมาเฮาเนาะเพลงงานเกาหลี แล้วผมมันรับบทเป็นเป็นพอ ดูไส้เพลงงานอยู่เกาหลี
อืม
พอกับบ่รู้อะ ผู้ที่ออกบุญน่ะมันโม
อืม
ขับแพงมึงใหญ่พอ
อีเจือนไอ้เจือนไอ้อียังบัด
อันประมาณบาน
ยังน่ะเจ้าไปเบิ่งว่านั่นเออเออเออ คุณ เอาเลยบ่
ได้ปะเนี่ย
อือฮึ เกิดเหตุ
อ่า
โอเค
นางเฝ้าอยู่หันแล้วมันสิไหม
โอเค มาแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ยไฟ ยังบ่
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบโอ้
นะครับก็ขอกราบประทานอภัยพี่น้องพี่น้องก็คงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเป็นอย่างไฟเฮาคือตกสิ เพราะว่า นะครับเฮาบริใจครับไฟมาโดน นะครับพี่น้องมึงอยู่ในใจ นะครับเอาซอยกันออกค่าไฟพี่น้อง
จังไดก็แล้วแต่จังได
ไอ้แพ้ไอ้ไอ้
อ่าบ่ต้องห่วงเอาเรื่องร้องเพลงคอยมาร้องเพลงโดยตรงมาเลย
โอ้แปดร้อยชั่วโมงอะไรลองไปเลย
แปดร้อยชั่วโมง
ได้ได้ ผู้แต่งตัวอยู่ในกองเพลงน่ะเสียใจเด้ออ้ายได้ร้องแล้วบ่ได้ออกตรงมุเจ้า
โอเค
มีหมอลำอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีไอ้ลูกแพรมีไอ้มอดยายจื้นนะครับมาเป็น ดาดนาก้อนแล้วก็มาเป็นนักร้องที่บอกว่าไอโอโมนะครับเราเรียนเชิญมาเชิญมามาให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งไกลๆนะครับ
เอาขอเสียงหน่อย
อ่ายังย่างอยู่ยังย่างอยู่ กันใหม่บานแล้วก็เศร้าเด้อบานนี้เด้อไฟนั่น เอาลองลองเสียงเบิ่งอาจารย์เนาะ เออใจเย็นใจเย็น
สบายดีไหม
กุหลาบ กุหลาบแดงพะนะ
ท่านไม่สบายก็ไปขี่สไลเดอร์